มารอจับ
แมวป่า
กับพ่อเติ้ล
วันนี้เราจะมาปล่อยโคมกันนะคะ
แมวป่า ครับ
พี่ซาน
ปล่อยโคมไฟ
ปล่อยคม ไป ไปคมใส่นกเลย
ปล่อยโคม
<laughs> ปล่อยโคมใส่นกเลยพี่ซันว่า
ไฟติดแล้วนะ
ไอ้ท้องฟ้าไปเลยนะ
ครับ
มาติดตุ้ม
ปล่อยลอยฟ้าไปเลย
ใช่แมวไปเลย แล้วแมวก็ตายไปเลย ตุ้ม
พี่ซันช่วยพ่อจับด้วยนะ
ได้แล้วได้แล้ว
มัน
ได้แล้วครับ
ไป
อ้าวมายืน
ไม่รู้เหรอ
คนละข้างเลยเอาตรงนู้นไปยืนตรงนู้น เดี๋ยวรอให้มันร้อนเอามาจับกับพ่อนี่เร็ว
มันนอนนะ
ร้อนอยู่ก็จับกับพ่อไง เดี๋ยวยกจับยกขึ้นให้พ่อ อ้าวเดี๋ยวรอก่อน
ให้มัน
มันลุก มากก่อนเอาขยับลงอีก อ้าว เอาจับ เดี๋ยวจะพาปล่อยแล้วจับเร็วๆ
หนูกลัวไฟไหม
ไม่หรอก
มันไม่ไหม้
ครับเอามาจับจะพาปล่อยแล้ว โอ้ลมแรงเดี๋ยวนี้ลมแรงยังเลย
เดี๋ยวลงแม่ไปใส่นกัเลย
คร บ เอามาจับ จะพาปล่อยแล้วดิ อ้าว
อุ้ย
เดี๋ยวจะพาปล่อยแล้วนะ เอามาจับเร็วจะปล่อยแล้ว เอาจับกับพ่อเติ้ล
ไม่หนู
เอาดูนะ จะไปแล้วนะ
ไอ้
ไปไหม ไปไหม จะไปไหม จะไปไหม ไปแล้วไปแล้วอันที่หนึ่งไปแล้วดู ไปแล้วอันที่สองนี้
ไปนู่นแล้ว
เอามา
มันไปอ่ะ
ครับ
ทำไมมันลงอ่ะ
ครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นเอานี่มาเอาอันนี้อันใหม่ด้วย
ให้ดูสิ
มันจะไปไฟไหม้อ่ะ
ครับ
ไฟไหม้ไหมอ่ะ
ไม่แล้วเดี๋ยวจุดก่อน
กำลังจุดอันที่สองนะ
ไม่ไหม้แล้วเหรอ
พี่ซานอันนี้อันที่เท่าไหร่แล้ว
ที่สอง อันที่หนึ่งไปแล้ว
อันที่หนึ่งไปนู่นแล้ว
หรอไปไกลเลยมองไม่เห็นแล้วนุ่น
มันไม่เห็นแล้วนู่น
ครับ
ไปเลยนะ
เดี๋ยวรอให้มันร้อนก่อนนะครับ
ให้มันร้อน ให้น้องฟิว
โอ้อันนั้นยังไม่ลงเลย ไปไกลมากเลย
ไหนขอดูหน่อย ขอดูทางนี้หน่อย
อ้าวมารอจับ
เอา
มารอจับนะครับ
หนูกลัวหนูกลัวหนูกลัว
กลัวอะไร
ไอ้
ไปโดนอันนั้นด้วยนะ เอามาจับกับพ่ออย่างนี้เร็ว
อาจารย์ชูชูอาจารย์ชูชู
ครับ
อาจารย์ชู ไป
มาดูเห็นไหมนี่ไฟลุกเลยเห็นไหมนี่ไฟลุกแล้วนี่ครับนี่เดี๋ยวมันก็ไปอีกแล้วอันนี้นี่อันที่สองนี่
ไปลูกกี้เหรอ เดี๋ยวมันจะจมพับวิวไป
ครับเดี๋ยวลมก็พัดปลิวไปเหมือนอันเมื่อกี้นี่
เอา
นู่นไปไกลมากเลยพี่ซัน
อ้าวดู เอามาปล่อยกับพ่อดิ เร็วหนูไม่ปล่อยกับพ่อเหรอ
มันอยู่ไหนอ่ะ
ไปไกลแล้ว
หนูไม่ปล่อยเหรอมาอธิษฐานเลยเร็ว
เอ๊ะ
เอามาอย่าไปเหยียบอันนั้นนั่น เอามาเร็วๆมาปล่อยเร็วๆ
เดินไปเลยนะ
เอา
หนูกลัว
ครับหนูกลัวเหรอลูก
หนูกลัว หนูกลัวไฟไหม้ให้หนู
เหรอเดี๋ยวพ่อปล่อยก็ได้ถ้างั้นน่ะ นึกว่าจะปล่อยกับพ่อนะ เอาแล้วนะปล่อยอีกแล้วนะ ไปแล้วนะ
ไป
ไป
ไปแล
ไปเลยไปไกลๆเลยอ้าว
้ ว
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
ครับไปไกลเลยไปไกลๆเลย ไปเลย
ไปแล้ว
ไปไกลไหมล่ะ
ไปไกล
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
โอ้
ไปนู่นแล้ว
ชนนกชนนก
ไปนู่นแล้วเหรอ
บายบา
โอ
ย้
bye bye
บ๊ายบาย
บายบาย
เอามาอันที่สามทีนี้อันที่สาม
บาย
อันสุดท้ายแล้วนะนี่
ทำไม มันไม่กลับไปอ่ะ
ครับมันไปแล้วเอามาจุดอันนี้
มันไปแล้วมันจะกลับมาได้ยังไงล่ะลูก
อ้า
เอามาจุดอันนี้
ว หนูกลัว เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบไหม้มือแล้วนี่
เกือบไม่มัว
ครับ
เกือบไม่มัวเลย มีหญ้าเหมือนเลยอ่ะ
ครับ
มีหญ้าสีชมพูหญ้าสีจิ๊บ หนูกลัว
ครับ
หนูกลัวไฟไหม้ใส่หนู
ไม่ไหม้หรอครับ
ไม่ชี้
หรอไฟมันไหม้หรอ
มันไปนู่นแล้วไม่ได้ดู
ครับ ครับมันไปนู่นแล้ว เอาดูอันที่สามเลยนะนี่อันที่สามแล้วนะนี่
ผู้ใหญ่เลยอ่ะ หนูกลัว
อันที่สามแล้วนะครับ จะปล่อยอันที่สามแล้วนะ มาจับช่วยพ่อหน่อยอันนี้อันสุดท้ายนี่เร็ว
อ๋อมันแดง
ๆมาจับช่วยพ่อหน่อยอันสุดท้ายแล้วนี่
หนูกลัว
เร็ว เอาลมแรงเลยว้ายลมมาอย่าไหม้นะอย่าไหม้นะ เฮ้ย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 
มัน
ทำไมลมมันแรงจังเลยเนี่ย ลมแรงจังเลย
ว้า วมันเช้าแล้วเหรอเนี่ย
ครับ
ถ้ามันเช้าแล้วเหรอเนี่ยไม่เอา
เช้าอะไรมันจะค่ำแล้ว
ดูนี่จะ ไปแล้วอันที่สาม ร้อนแล้วร้อนแล้วเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
มาละ
ครับ
มันจะไปแล้วนะ
จะไปแล้วนะเอาพี่ซันไม่ปล่อยช่วยพ่อเหรอ
ไม่หนูกลัว
กลัวอะไร
หนูกลัวไฟไหม้
หรอครับ
หนู
ต้องให้ผู้ใหญ่ทำใช่ไหม ครับ
ถ้าไปดีนี้นะเดี๋ยวไฟไหม้เหมือนเบอร์เติ้ลนะ
ครับปล่อยดีอยู่ครับ
1
อ้าวจะไปแล้วนะอันสุดท้ายแล้วนะครับไปเลยครับ
ไป
ไปเลย อ้าวไปไหมล่ะ อ้าวไปไหมไปแล้วบ๊ายบาย อันสุดท้ายแล้วไป โอ้อันนี้ขึ้นสวยมากเลย
พี่ซัน bye bye หน่อยแล้ว
บ๊ายบายมันเลยบ๊ายบาย